ดี ไม่ได้กินฉันหรอก ฉันเอาเก็บแล้ว
อ้าว
เร็ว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 
ไอตัวเก่าที่หลุดไปอ่ะ
ตัวเก่าน่ะตัวเก่าน่ะ เฮ้ยก็มันนะวะ
เลย ตัวนั้นแหละตัวที่ล่วงไปตะกี้เนี่ย
มัน สวัสดีครับมื้อนี้เราจะมาตกปู ไปทำอาหารเย็นคืนนี้ตกปูอยู่ท่าเรือใกล้ๆกับ เมืองซานฟรานซิสโกครับ ท่าเรือ ตัวนี้มันเป็น ของหน้า ของการก็จะอนุญาตให้ตกปูกันได้ครับ ครับ มัดไว้ มันก็ย่อนลงไปแล้วครับโอ้ไหลลงเป็น ใต้พื้น มัน เบาไหม
เบาอยู่
เริ่มตึงยัง เฮ้ยตัวเบลอเลย ตัวเก่าแหละตัวเก่าแหละ เฮ้ยก็มันนะวะ
เลย ตัวนั้นแหละตัวที่ล่วงไปตะกี้เนี่ย
มัน มันย่างมันเลย
จับดูสิ
โคตรดีอ่ะ
เอานี่
จับไงวะ
ตัวที่มันหลุดนั่นแหละ
จับงี้
ถ่ายรูปดีว่าได้กี่นิ้วดิเดี๋ยวถ่ายรูปดิให้พวกมันจับ
จับงี้ จับงี้นะ
อ่ะพวกกูจับ
จับนี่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 
จับ ตัวมันอะ จับมันก็ได้
มันก็นี่ก็ได้นี่จับ
วัดต้องสี่นิ้วขึ้น
โอ้มันเกินแล้ว
ยัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ได้อยู่
อุ้ย
โอ้หก
หก
นิ้วอ่ะ
โอ้ไปขายมารีน่า
ขอบคุณที่กลับมาติดตัวเดิมเงินละ
เอานักเลงนะ
ดูยังจะกินอยู่ไหม
บ้า
หยาบอีหลีป่ะ
ที่หอนี้หนีบพวกขาขาดนะ
ปล่อยไปเลยพี่ปล่อยมันก่อนพี่ตาย เดี๋ยวมันก็ปล่อยถ้าเราจับมัน
โอ้บุกบุ้งมันเอาอีกเอาอีก เอาสักเครื่องถังก็ได้มันนี่
ไปเดี๋ยวเราไปนอนรอในรถ เรามีมือดีแล้ว
นี่มือดีอ่ะนี่
เดี๋ยว
มาจากออสตินพุ่นนะ
มันไม่ออก มันปล่อย
นักกล้าม
เด็ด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 
มันจัดผมทีนึงแล้วแม่งอย่างเจ็บอ่ะ
เสร็จแล้วปล่อยแล้วเอา ปล่อยแล้วจัดการมัน
มัน แมลงเนี่ย ผัดปูผัดผงกะหรี่
โอ้มันกินยังไงวะเนี่ยมันกระดองขนาดนี้
ผัดไม่นี่นะมันเนื้อมันน้อย
เออ
ต้องต้ม
มีแต่
มีแต่กามมีแต่อันนั้นบ่
มีแต่หิน
มึงเจอน้ำจืดนะมึงตายห่านะแอะ
มุ้งไหม
นี่
โอเคไม่ต้องหวานไปถ่ายรูป
จับเลย ครับโอ้ เออมันก็โง่นะถ้าปูโดนหงายท้องเนี่ย ผมดูคลิปคนตกล่าปูอ่ะ
ไปพี่นุ้ย จัดฉากให้น้องหน่อยด้วย
เอาหงายท้องจับหงายท้องไป
นี่ บ่ได้ปลูกกับแมวน้ำแบบกลัวแล้ววะ
ไป
ดูไม้พี่แดนน่ะ
เดี๋ยวอยู่เนี่ย นี่นะเดี๋ยวก่อนนะ
อืม
ไม่นะ ไม่ได้
ตัวเบลอเลยเดี๋ยว
ตัวนี้ไม่ได้ ไป
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ป๊อป ตัวนี้ได้
เออนี่ดูเนื้อไม่ดูกระดองไม่แข็ง
อันนี้สี่นิ้ว
ได้ไหมได้
เอ้ยอันนี้มันล็อกแคปกินได้
สี่เกิน เกิน
ครับ
สี่ขึ้นอ่ะ
โอ้ยห้านุ่น
ห้านู่นเออมัน
เออ
สวยงาม
ครับ
เออ
สอง
อันนี้มันงับเพื่อนมันฮะขาขาดเนี่ยมึง มันรังแกกันน่ะ
เฮ้ยมาวัดเอา
เดี๋ยวไฟ
ไป
ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กอะลูก
ตัวน้อยเราไม่เอานะครับ
นะครับ
ปล่อยสิ เอา
ตัวมันตัวน้อย
ขาดพอดี ปล่อยสิ
แต่ตัวเดียวเองมั้งนะ
ยังไง
น้อยไป
อันนี้ได้ปะวะ
ได้อยู่
โอ้ไอ้มาวัด อันนี้มาวัดดูนะ
แม่ลูก
สีป่ะ
น่าจะสีนะตัวนี้ พี่ต่ายได้อยู่สี่ครึ่งนะ
สี่ครึ่งได้
โอเค
สี่ครึ่งห้าตัวเดียวเนี่ย
สองตัว
นี่ครับเราต้องวัด
โอเควางเลย ได้ไหมได้ไหม
เราต้องวัด
จะสีนะ
สี
Why are you all throwing them back? Why are you throwing them back? They're too small?
Yeah.
Small bag. This one for the
Yeah, this one 4 inch.
โฟร์
for it.
Yeah,
Apple.
more than 4 inch. We can check.
Apple.
เจ๊เก้า
Oh.
โอเค perfect ไปไป เสร็จแล้วเดินทางกลับบ้าน เดินทางกลับบ้านกัน
มือล้างขอล้าง
สุกแล้วเรียบร้อย โอ้ กิน